ของ เอส ซี เอ็ม ได้เลยนะครับผม เพราะตอนนี้มีคำถามจากลูกค้าที่ใช้น้ำบาดาลอยู่ โอเค น้ำบาดาลนะครับ ถ้าติดตั้งน้ำบาดาลไปแล้วนะครับผม บอกตรงๆว่าน้ำบาดาลจะไม่สามารถต่อตรงเข้า Alkamag ได้เลยนะครับ น้ำบาดาลเป็นน้ำน้ำเกรดหนึ่งเนาะนะครับ เราจะต้องติดตั้งเครื่องกรองหยาบเสียก่อน เราต้องติดตั้งเครื่องกรองหยาบเสียก่อนนะครับ แล้วก็ต่อเข้าเครื่อง Alkamag นั่นเองนะครับ อย่าต่อตรงนะครับ อย่าสูบขึ้นมาแล้วต่อตรงเข้า Alkamag เลยนะ อันนี้ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าบอกตรงๆว่าเครื่อง Alkamag ของเราไม่สามารถรองรับน้ำที่เป็นน้ำเกรดหนึ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำบ่อหรือว่าน้ำบาดาลหรือน้ำประปา เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน ไม่ใช่น้ำประปาภูมิภาคนะครับ ของเรานะครับจะต่อตรงได้เลยในกรณีที่เป็นน้ำฝนนะครับ น้ำน้ำประปาภูมิภาคที่จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นได้นะครับผมถ้าเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน อันนี้จะต้องตรวจน้ำเสียก่อนนะครับผมจะต่อตรงเข้า Alkamag เลยไม่ได้เด้อนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับก็สามารถพูดคุยกับ call center ของทาง successmore ได้เลยครับ เดี๋ยวทาง call center จะตอบปัญหาทุกๆปัญหาได้เลยนะครับ โอเค